อย่างนี้บางทีก็คือว่ามักง่ายไปหน่อยไม่ได้ ตอนนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องเรียนรู้แหละผมคิดสังคมไทยถ้าจะมีวุฒิภาวะอย่างที่เมื่อกี้เราสังเกตปรากฏการณ์วุฒิภาวะเนี่ยก็คือว่าถ้าเราใช้วิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในกระบวนการเนี่ยมันก็อาจจะต้องทบทวนนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า สงสัยไม่มีทางลัดแล้วล่ะต้องทำอะไรก็ตามที่โปร่งใสแล้วก็ได้ใจกันและกันคือเคารพน้ำใจกันและกันในสังคม
ครับ
ตรงจุดนี้ผมจึงคิดว่า ถ้าหากสักวันไม่นานเนี่ยเราจะต้องเลือกตั้งนะครับเราก็ต้องสนใจว่ากติกาอะไรที่เราจะ กำหนดการเลือกตั้งถ้ารัฐธรรมนูญ จะต้องโยงกับเรื่องนี้ก็ต้องดูกันให้ละเอียด ไม่ใช่ว่าแก้ทั้งทีขอโดยสารบางข้อที่จะ ไปล้างบาปล้างกรรมพรรคพวกอย่างนี้ก็ ผมว่าลำบากกันอีกแล้วล่ะนะครับเพราะตรงจุดนี้จึงต้องยอมรับก่อนว่าผมคิดว่า สังคมไทยมันไม่ได้อยู่แค่เวทีการแก้รัฐธรรมนูญสังคมไทยมันมีต่างจังหวัดมันมีผู้คนที่เขาก็พยายามพิสูจน์ว่าชาวบ้านก็รักถิ่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ก็หลายที่เขามีองค์กรชุมชนที่เข้มแข็งเราก็เห็นบางที่เขาได้รางวัลแม็กไซไซ หลายท่านทำงานจนเป็นประวัติการที่เราก็ได้แรงบันดาลใจเนี่ยผมจึงคิดว่าไอ้การมองอำนาจที่ไปรวมศูนย์ที่อะไรๆก็ต้องแก้ตรงรัฐสภาเนี่ยอาจจะต้องหันกลับไปดูนะครับว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาการมองการเมืองที่กระจายการเรียนรู้แล้วตอนนี้มันก็กระจายจริงๆแล้วเนี่ยแต่เราจะต้องรู้จักให้คนส่วนกลางไปเรียนรู้จากท้องถิ่นให้เยอะขึ้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้หลายที่เขาก็ไม่ใช่ ว่ากันแบบให้ว่าต้องขัดแย้งกันเอากันตายเพราะอยู่ชุมชนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเคลื่อนไหวประเภทสภาองค์กรชุมชนความเคลื่อนไหวประเภทองค์กรท้องถิ่นที่รักถิ่นเนี่ย ผมว่าการกระจายอำนาจหลายอย่างมันเป็นไปไกลแล้วแต่ปัญหาใหญ่ตอนที่เราถกเรื่องรัฐธรรมนูญก็คือว่า พอรัฐธรรมนูญได้มา กฎหมายตามรัฐธรรมนูญแทบจะไม่ออกเลย ลองไปดูสิครับที่ผ่านมาตอน 40 ก็มีปัญหาไอ้ 50 ก็มีปัญหา
หลายฉบับเลย
ครับ
หลายคนในถกตอนถกรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากแต่ว่าเวลามีหน้าที่ต้องผลักดันกฎหมายลูกเนี่ยไม่มีใครผลักดันเลยถ้าเราดูสิสภาคราวที่แล้วประชุมกันได้สักกี่ครั้งอ่ะ เอาเข้าจริงๆผมจึงคิดว่าไอ้ประเด็นรัฐธรรมนูญเนี่ยนะบางทีเราพูดมากกว่าให้ความสำคัญจริงอ่ะ
ครับอาจารย์ครับฟังดูเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยสบายใจถ้าหากว่าสสและสวจะไปเป็นคนแก้รัฐธรรมนูญ
คือท่านก็คงจะต้องมีส่วนร่วมแน่
มีส่วนร่วมแต่
แต่ผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์ของวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยเราคงต้องยอมรับร่วมกันกระมังครับว่าสังคมไทย โดยวงกว้างเนี่ยก็มีความปรารถนาจะมีส่วนร่วม
คราวนี้คุณคำนูนเนี่ยเขาเสนอว่าน่าจะเหมือนกับสมัยที่กำลังเริ่มคิดถึงการร่างปี 40 ถ้าจะทำเนี่ยอยากจะให้เริ่มกระบวนการเหมือนกับที่ตอนนั้นที่อาจารย์ประเวศเป็นประธานเอากระบวนการคล้ายๆอย่างนั้นมาเนี่ยจนกระทั่งได้ 40 เนี่ย เห็นด้วยไหมครับสองท่านนี้
คือผมเนี่ยคิดว่า ต้องได้ความเห็นตรงกันก่อนว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดคือถ้าตัดสินใจจริงก็ต้องให้กระบวนการมันโปร่งใสและยาวกว่า
คือตอนนี้อาจารย์ก็ยังไม่มั่นใจว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ผมคิดว่า มีสัญญาณว่าสงสัยต้องแก้แต่ว่าไม่คิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด
ครับชัด
นะถ้าเร่งด่วนนี่กลายเป็นว่าเป็นเกมอีกแล้วล่ะ
โอเคครับจะได้ชัดผมถาม
คือท่านนายกรัฐมนตรีพูดไว้ในข้อเสนอข้อที่2ไง
ครับ
ข้อ1เนี่ยตั้งกรรมการตรวจสอบปัญหาต่างๆในช่วงสลายฝูงชนสงกรานต์ข้อ2คือว่า จะต้องมีการแก้ไขทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องท่านก็พูดรวมๆนะเพราะฉะนั้น <laughs> อาจารย์สุวิชัยพูดถูกแล้วสงสัยจะต้องแก้คือมันคงจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะคลี่คลายบางเรื่องแต่จะเรื่องอะไรเราเป็นประชาชนนอกสภาเราก็ต้องกดดัน
แต่จะสังเกตหูผมเนี่ยถ้าฟังไม่ผิด ท่านนายกไม่ได้บอกว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญแต่บอกว่า ถ้าจะมีใครอยากจะเสนอข้อข้องใจต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นใดที่ไม่พอใจก็นำมาไว้
อันนี้ไงฮะ
วางไว้ตรงหน้าให้หมด
อันนี้คือปัญหาของการสื่อสารทางการเมืองของนายกรัฐมนตรี <laughs> จะไม่พูดอะไรตรง
พูดนุ่ม
ต้องค่อยๆฟัง ตัดต่อออกอากาศเป็นข่าวเนี่ยมันลำบากมาก
ใช่
มัน
เหมือนบอกว่าจะแก้แต่ไม่ได้บอกว่าแก้
ฮะ
สรุปเลย
แต่ก็อย่างเนี้ยสงสัยไงอาจารย์สุวิชัยบอกสงสัย คือใช่แล้วล่ะจะต้องเป็นช่องทางผมคิดว่าเขาคงเพียงแค่แก้บางส่วนเท่าที่สังคมจะเฝ้าระวัง
สงสัยว่า
คืออย่างนี้มันมีล็อกอยู่ในรัฐสภาอยู่นิดหนึ่ง
ให้ได้
คือตอนท่านประธานชัยชิดชอบเนี่ยตอนนั้นท่านยังพรรคพลังประชาชนอยู่เนี่ยนะฮะ ท่านไปบรรจุ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับคปพรของ
หมอเหวง
หมอเหวงเข้าไปอ่ะมันก็จะคาอยู่ในเรื่องด่วนที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ารัฐสภาก็ใช้วิธีว่าประชุมรัฐสภาทีไรเนี่ยก็จะเลื่อนเรื่องอื่นขึ้นมา แล้วฝ่ายค้านที่เขาอยากจะแก้เร็วเนี่ยนะเขาก็จะอภิปรายคัดค้านกันแล้วก็จะถกเถียงเสียเวลากันอยู่ตรงเรื่องนี้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้มันเป็นล็อกอยู่เหมือนกันนะ นี่ประการหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งคือ ผมไม่เห็นด้วยที่จะให้สสและสวคือรัฐสภาเนี่ยเป็นผู้ลงมือแก้เองทั้งหมดเนี่ย เพราะมันจะหลีกเลี่ยงการไป โหวตหรือว่าการไปลงมติในเรื่องที่เป็น ประโยชน์ส่วนตัวหรือสิทธิส่วนตัวของเรา อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ดีไม่ดีมันจะขัดกับรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่เอาด้วย
มาตรา 122ที่ห้ามไม่ให้มีส่วนได้เสีย
ใช่ครับ ครับ
ใช่เพราะว่า
เอาสมมุติเนี่ยมีคนเสนอบอกว่าอ้าวผมเป็นสวสรรหาใช่ไหม อยู่3 ปีใช่ไหม เอาคุณต่อไปยกเลิกบทเฉพาะกาลอันนี้คุณได้อยู่ครบ6 ปีแต่ว่าช่วยแก้ตรงนี้ด้วยนะก็คือว่า สวจะไปเป็นสสเนี่ยนะต้องเว้นวรรค2 ปีเนี่ยตรงนี้เอาออกเถอะ
เกาหลังกันไปเกาหลังกันมา
ผมกลัวอย่างนั้นน่ะ
ทีนี้มันจะถอยหลัง
มันจะขัดน่ะ
มันจะถอยหลัง คือปี 40 มีสสมี
แล้วระบบของรัฐธรรมนูญมันก็จะเสียไปเพราะว่าที่เขาออกแบบมาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่
อืม
คือปี 40 ก็ไม่ยอมให้สสสวมา ก็มีสสรใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการที่ดีพอปี 50 เนี่ย มีสสรแล้วก็ต้องมีประชามติด้วย
อืม
มันก็พัฒนาขึ้นไปอีกในแง่ของประชามติซึ่งผมคิดว่าเป็นกลไกที่ดี ทีนี้พอมาปี 52 สมมติเราจะแก้ จะให้สสกับสวแก้นี่ ผมคิดว่าโอ้โหตอบคำถามกับสังคมยาก
ไปแก้ประชามติ
คือพัฒนาการมันถอยหลัง
ครับ
ในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องกระบวนการวิธีการมันต้องก้าวหน้าขึ้นเนื้อหาสาระต้องก้าวหน้าขึ้น นี่มันถอยหลัง
ตกลงฟังดูคุณหมอว่าถ้าจะแก้ก็ต้องทำคล้ายๆกับตอนที่จะทำเหมือนปี 40 คือมีคณะเขาเรียกอะไรนะคออะไรนะ
คณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยฮะ
คณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยคปป.
คือผมคิดว่าบ้านเมืองขณะนี้นี่มันมากกว่าการปฏิรูปการเมือง ผมคิดว่ามันตั้งโจทย์กันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ
ครับ
แล้วถ้าไปตั้งโจทย์ที่โดยมีคำตอบอยู่แล้วว่าแนวทางหรือวิธีการคือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่า ไปกำหนดคำตอบก่อนก่อนจะตั้งโจทย์ทีนี้ถ้ามองโจทย์ของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเราคงจำกันได้ว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่า เกิดสังคมไทยวิกฤตที่สุดในโลก
ครับ
นะครับปกติ ไม่เคยได้ยินพระองค์ท่านพูดเช่นนี้นะครับ แล้ว ขณะนี้ก็มีนักวิชาการ ผู้ ที่ปรารถนาดีอยากเห็นชาติบ้านเมืองที่จะปฏิรูปไปในทิศทางที่ดีนะฮะ
ครับ
ที่ ท่านอาจารย์หมอประเวศก็ท่านก็มาทำหน้าที่ทำการศึกษาไปเงียบๆก็อยากเห็นการปฏิรูปประเทศไทย แล้วก็มองไประยะยาว แล้วก็ตั้งความหวังว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุด แห่งหนึ่งในโลกจริงๆแล้วอันนี้ก็มันมีปัจจัยที่ทำเช่นนั้นได้ถ้ามองแล้วนะฮะประเทศไทย
คือขณะนี้อาจารย์ประเวศก็ตั้งทีมที่จะทำพวกนี้อยู่โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกันกับ
ครับ
จริงๆ
ทำมานานก่อนนานแล้ว
ไม่
มันมีเค้าโครงอยู่อาจารย์ประเวศก็ทำอย่างไม่เป็นทางการอยู่นะฮะ
ฮะ
สถาบันพระปกเกล้าซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องที่จะทำตามที่รัฐบาลขอร้องเนี่ยนะฮะ ก็จะทำโดยร่วมกับ สถาบันวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือ
ก็จะทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คราวนี้ถ้าเผื่อว่ารัฐสภาเนี่ยนะ จะให้กำเนิดคณะกรรมการอิสระในลักษณะคล้ายๆคปป.ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ศึกษาไปให้เวลาที่พอสมควรเนี่ยนะฮะให้ได้เค้าโครงว่าจะเอายังไงแล้วก็ไปรวบรวมความคิดความเห็นตรงนี้มาก่อนเนี่ย แล้วมาดูถ้าโอเค แล้วเห็นว่ามันจำเป็นจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ขอประชามติประชาชนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยให้กำเนิดจะเป็นสสรหรือเป็นคณะกรรมการพิเศษเพื่อยกร่างอะไรเนี่ยนะฮะผมยังดูว่ามันมีเหตุมีผลกว่าที่อยู่ดีจะลุย
เอาละครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่มันถ้ามองวิกฤตของประเทศเนี่ย
แก้ไป
มันมีวิกฤตทั้งทางเศรษฐกิจ ปัญหาความยากจนเนี่ย 40-50 ปีที่ผ่านมาเรายังแก้ไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆความห่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันเกือบ30 เท่า
ครับ
วิกฤตทางการเมืองก็เป็นวิกฤตหนึ่งวิกฤตทางสังคมวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมพัฒนาการที่ผ่านมาสิ่งแวดล้อมลำบากหมด
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือวิกฤตกลไกของระบบราชการกลไกของรัฐทั้งหมดก็เมื่อไม่กี่วันมานี้ท่านนายกก็เกือบเสียชีวิตนะฮะ
ครับ
โดยที่กลไกของรัฐไม่ทำงาน ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมหาวิกฤตของสยาม แล้วที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว